อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครละกึกกึก
นอรีนาริสายีซุน มิสแกรนด์กระบี่
สิตาดิลกอนันต์สกุล มิสแกรนด์กาญจนบุรี
ธนาวันวิก มิสแกรนด์กาฬสินธุ์
กิติยาพรอินใต้ มิสแกรนด์กำแพงเพชร
วรัญชนาระดมเล็ก มิสแกรนด์ขอนแก่น
ปรินทร์ภูผาแร่ มิสแกรนด์จันทบุรี ยามิ่งบุญ มิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา
วัชราพรรวยพงศ์มิสแกรนด์ชลบุรี
แคทริยา มติยาพัก มิสแกรนด์ชัยนาท
อรกัญญาผ่องอำไพ มิสแกรนด์มกบัมชัยภูมิ
ชาร์ลอต ชาร์ลอตออสติน มิสแกรนด์ชุมพร
กาขาน มิสแกรนด์เชียงราย
อาทิตาพยัคฆ์มิสแกรนด์เชียงใหม่
ภานุมาตรประเสริฐสัง มิสแกรนด์ตรัง
พลอยไพรินวรวงศ์มิสแกรนด์ลมิตรัชตรัช
ตรา
วราพรกระจ่างดวง มิสแกรนด์ตาก
นชิตาจันทนา มิสแกรนด์นคร 8 ปีแล้วนะ เมื่อไหร่จะออกไป
ภริธานิยา สรินติยาพร มิสแกรนด์นครปฐม
พนิดา เขื่อนจินดา มิสแกรนด์นครพนม
ณัฐฐาสิริชัยวงศ์สกุล มิสแกรนด์นครราชสีมา
สอนวนีสวนมณี มิสแกรนด์นครศรีธรรมราช
รีธรากุลพิพัฒน์มิสแกรนด์นครสวรรค์ ทิพยาพรพรหมราช มิสแกรนด์ระวังนั่งเรือตกน้ำ มิสแกรนด์นนทบุรี อลิตยา รักรอด มิสแกรนด์นราธิวาส กัญญพัสพรรุ่งเรือง มิสแกรนด์น่าน
สุมินตรา ชุดชนบท มิสแกรนด์เรืองการ
การติมานนทสิทธิ์ มิสแกรนด์บุรีรัมย์
พิชิดาน่วมสอน มิสแกรนด์ปทุมธานีนี่นี่นี่
อาชนาคีรี มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์
เหมือนฝันกุลเกต มิสแกรนด์ปราจีนบุรี
อริสาธนะ มิสแกรนด์ปัตตานี
สุนารีชัยมงคล มิสแกรนด์พระนครศรีอยุธยา
นิชกุลเสนาวงศ์มิสแกรนด์พะเยาว้าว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 
ปราพรช่างเพชรผล มิสแกรนด์พลัง พลัง พังงา
กาตลียาเดลแมร์มิเชล มิสแกรนด์พัทลุง
ณัฐมนกันทวงศ์มิสแกรนด์พิจิตร
ยานิสาเลวิสุทธิ์ มิสแกรนด์พิษณุโลก
วสุนันท์เสวกวิหารี มิสแกรนด์เพชรบุรี
สุทธิดานินผาย มิสแกรนด์เพชรบึน บึนบึนบึนบุญ
สุภัทราเกลี้ยงพร้อม มิสแกรนด์แพร่
อแมนดา อแมนดา เจนเซน มิสแกรนด์ภูเก็ต
วลยาทองโฉม มิสแกรนด์มหาสารคามเด้อ
มาริสาผิวงาม มิสแกรนด์มุกดาหาร
นิชากร ธาราทิพย์กุล มิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน
กาพกามาศพุ่มเกิด มิสแกรนด์ยะลา นิชาพรเพชรแก้ว มิสแกรนด์ยะโสธร
ปันมั่มพะเนา มิสแกรนด์ร้อยเอ็ด รัชนีกร ประเสริฐพรศักดิ์ มิสแกรนด์ระนอง
ผาชมพูรัตน์มิสแกรนด์ระยองฮี
อาวดีปิมปา มิสแกรนด์
ราชบุรี
นิรัชชานามวัชระโสภิต มิสแกรนด์ลพบุรี
ลิขิตภักษรวจิตสุวรรณ มิสแกรนด์ลำปาง
กาญจนาชัยมูลมั่ง มิสแกรนด์ลำพูน
ชนาการนาโสม มิสแกรนด์
เลยลมพัดตึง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 
ยาพร ลานนท์ มิสแกรนด์ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน
อรุณลักษณ์โมทนีชัยโชค มิสแกรนด์สกลนคร อุ๊ย สกลนคร อุ๊ย ถูกแล้ว
ปีนา ปวีนาเนียมรักษา มิสแกรนด์สิงกลาสิงกลาสงขลา
อักษรเบญจนิรัตน์มิสแกรนด์สตูล
ธีรดายอดใจ มิสแกรนด์สมุทรปราการ
ริต้า บัจจยีโน มิสแกรนด์สมุทรสงคราม
พรชนกสีแก้ว มิสแกรนด์สมุทรสาคร
สุทธิดา ชัยคำ มิสแกรนด์สระแก้วเฮ้
นารีรัตน์วรรณโวหาร มิสแกรนด์อาบ อุ๊ยแปลง เอาสะ สระบุรี
สุภัสสรสมสุข มิสแกรนด์สิงห์บุรี
ดาฉัตรศรี ไม่ได้วางมงแต่ก็ลองมือ มิสแกรนด์สุโขทัย
ธนัชพร ผานแก้ว มิสแกรนด์สุพรรณบุรีจ้า
รักสิริภัทรพงศ์มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี
ปอรรัตน์ปิ่นเมือง มิสแกรนด์สุรินทร์
เหมธาดาธนกุล มิสแกรนด์หนองคาย
นวลละอองดอนเสือ มิสแกรนด์หนองบัวลำพู เด้อพี่น้องเด้อ
ปริยา เนซัมมามูดี มิสแกรนด์อ่างทองริโก
เฮเลนา สารการ มิสแกรนด์อุดรธานีจ้า อชิชา มหาสวัสดิ์ มิสแกรนด์ อุทัยธานี
จินตนา นิ่มทอง มิสแกรนด์อุตรดิตถ์ ยาฮู
ติยา มีสีผ่อง มิสแกรนด์อุบลราชธานี นี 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 นี
มนวัน สมสะอาด มิสแกรนด์อำนาจเจริญ